ลงใต้ครับพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาแห่งชาติสงขลาเกมส์ครับซึ่งถือได้ว่าเดินทางมาถึงวันปิดการแข่งขันแล้วนะครับเช้าวันนี้คุณสิริการผาเจริญผู้สื่อข่าวของเราครับพาไปดูเรื่องราวของนักกีฬาครับกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะมีโอกาสได้มาแข่งขันกีฬาแห่งชาติรวมทั้งประสบความสำเร็จยังมีเบื้องหลังที่สำคัญนั่นก็คือผู้ปกครองครับวันนี้พาไปดูเรื่องราวของนักกีฬาคนนี้กันครับ
มาเถิดเรามา ชาวสองฝั่งเล ร้องเพลงฮาเฮ
นี่คือสาวน้อยวัย 13 ปี ที่กำลังขมักเขม้นในการเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งแรกในชีวิต ของเด็กหญิงปวริศา ภักดีเทวา หรือว่าน้องนีน ที่ลงแข่งขันในสังกัดทีมกรุงเทพมหานคร แม้จะอายุเพียงแค่ 13 ปี แต่น้องนีนก็ข้ามรุ่นลงแข่งขันในเรือใบประเภทเลเซอร์เรเดียลที่เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไป และไม่หวั่นต่อขนาดของใบที่ใหญ่ขึ้น หรือกระแสน้ำและแรงลมที่มากกว่าเดิม
ได้ประสบการณ์เยอะ แล้วก็เป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นกีฬาที่อิสระอะค่ะแบบไปเรื่อยๆชิลๆตามธรรมชาติอะค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่เคยลงรายการใหญ่ขนาดนี้อะค่ะก็อยากติดทีมชาติค่ะเราคัดอยู่ค่ะ ก็น่าจะ50-50ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณแม่ค่ะที่แบบคอยเป็นแรงผลักดันให้หนูมาตลอดอะค่ะ แบบคอย เป็นแรงกำลังใจแล้วก็เสียหลายๆอย่างให้หนูอะค่ะ
แน่นอนว่าการมาถึงจุดนี้ได้ การมีผู้ให้การสนับสนุนถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด โดยน้องนีนก็มีคุณแม่ปิยวดีภักดีเทวา ที่เป็นแรงสำคัญ ทั้งการดูแลในเรื่องของการฝึกซ้อม รวมไปถึงเดินทางไปกับน้องนีนทุกครั้งที่มีการแข่งขัน
ก็เป็นล้านแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่ามันมีค่าซื้อเรือค่าอุปกรณ์เรือทุกอย่างเรือใบเป็นกีฬาที่แพง แล้วก็การแข่งแต่ละครั้งมันต้องขนเรือค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรเป็นล้านแล้วค่ะใน1 ปีที่ผ่านมาเป็นล้านค่ะ คนที่เป็นแม่เป็นพ่อทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าถ้าลูกมีจุดมุ่งหมายในชีวิตทุกคนพร้อมที่จะผลักดันเขาถ้าถามว่าวันเหนื่อยวันท้อ มีไหมมีแต่พอเห็นหน้าเขาที่เขาสนุกอยู่กับสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่กับรักมันหายอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราทำไม่ได้เราท้อนะ เขาทำได้เราก็ทำได้น้องเพิ่งอายุ13แล้วทำได้ขนาดนี้ข้ามรุ่นเล่นขนาดนี้ มันก็ที่สุดของเราอ่ะ
สำหรับกีฬาแห่งชาติหนนี้ น้องนีนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากประเดิมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติด้วยการคว้าเหรียญทองแดง โดยหลังจากนี้เธอเองก็ต้องกลับไปมุ่งมั่นฝึกซ้อม เพื่อเป้าหมายที่สำคัญ คือการก้าวไปติดทีมชาติไทยในอนาคต และแม้ว่าเส้นทางท่ามกลางคลื่นลมจะยากสักเพียงใด น้องนีนก็จะไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอย่างแน่นอน ณัฐพลเปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพศิริการพัฒเจริญทีมข่าว True4U รายงาน
เด็กทุกคนมีความฝันมีอะไรที่ตัวเองอยากเลือกอยากเล่นลองคุยกับลูกว่าลูกชอบในสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าแล้วให้เวลากับลูกทุ่มไปในทางที่ลูกอยากไปคุยกับเขาค่ะอยู่กับเขาให้มากที่สุดเพราะเด็กอะอยู่กับเราได้ไม่นานเพราะเขาโตเขาก็จะมีชีวิตในส่วนตัวของเขาผลักดันในสิ่งที่เขาชอบรักในสิ่งที่เขารัก
มาเถิดเรามา ชาวสองฝั่งเล ร้องเพลงฮาเฮ ก้าวไปพร้อมกัน รวมแรง